AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Aqualife Channel กันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ จุดหายนะที่กำลังที่กำลังจะเข้ามาในส่วนของตัววงการปลากระพงของไทยเรานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกคือปัญหาการนำเข้าของปลากระพงจากทางประเทศเพื่อนบ้านที่เกิดปัญหาขึ้นเมื่อสี่ปีแล้วณวันนี้ย้อนกลับมาจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมแขกรับเชิญของผมก็คือจะเป็น นายกสมาคมผู้เพาะเลี้ยงปลาทะเลไทยรวมถึงคณะรวมถึงกรรมการในสมาคมด้วยนะครับผมก็คือพี่เคนะครับคุณสุทธิมหาเราแล้วก็พี่ธนพลแย้มเกษรสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ วันนี้เดือนกรกฎาคมปีหกสี่อ่ะปีหกหกโทษที
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อปีหกสองที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันเราพบปัญหาเรื่องของตัวปลากระพงที่จากมาเลเซีย
ใช่ครับ
ตรงนี้เกิดปัญหาตรงนี้แล้ววันนี้ย้อนวนกลับมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างพี่เคน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหน เริ่มทั้งสองท่านเผื่อว่าก็แชร์ข้อมูลได้เลยนะฮะ
ท่านนายกครับ
ได้ครับ
อ่าโอเค
คือปีหกหนึ่งปีหกหนึ่งเนี่ยทางมาเลเซียเนี่ย เขาเพิ่งจะส่งเสริมการเลี้ยงปลากระพงขาว
อืม
ในประเทศจากฟาร์มที่เป็นบ่อดินเนี่ยที่เลี้ยงกุ้งไม่ได้เนี่ยเขาก็ส่งเสริมให้เลี้ยงปลากระพงมากขึ้น แล้วผลผลิตอะ จากปีหนึ่งสองสามหมื่นตันอะมันกระโดดขึ้นมาเป็นแปดเก้าหมื่นตัน แล้วก็ ทั้งต้นปีหกสองเนี่ยผลผลิตมันออกมาเยอะเนี่ย ตอนช่วงกรกฎาคมหกสอง อันนั้นก็เป็นระเบิดลูกแรก
อ่ะระเบิดลูกแรกที่ตอนนั้นทำให้เขาเรียกว่าเราเจ็บตัวทั้งระเบิดจากลูกนั้นแล้วก็โควิดด้วย
ใช่ครับ
เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงในบ้านเราล้มหายตายจากไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
โอ้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วปัจจุบันที่ตรงนี้ปัจจุบันที่เหลืออยู่ก็กำลังจะโดนอีกอีกลูกหนึ่ง
ก็ กับเกษตรกรที่ผ่านช่วงปลานำเข้า
อืม
กับผ่านช่วงโควิด ก็มาฟื้นราคาปลากระพงมาฟื้นตัวตอนประมาณสักเดือนกันยาสิงหากันยา
ครับ
ที่ราคาปลากระพงที่ เหตุการณ์โควิดเริ่มคลายตัว
อ่าที่เพิ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งลืมตาอ้าปากกันได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับก็คลายตัวจากตรงนั้นมาเนี่ยจนมาถึงวันนี้ วันที่ วันที่คือวันเนี้ย
อ่า
ก็คือเดือนกรกฎาคมหกหกเนี่ยก็เริ่มเจอระเบิดลูกลูกลูกเก่าที่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับตรงนี้เนี่ยครับ พี่เคมองว่า เราควรจะเขาเรียกว่าเราควรจะทำ มีมาตรการยังไงในการที่ว่าช่วยลดความเสียหายจากทางจากการที่สถานการณ์ปลานำเข้าในทางในมุมมองของทางสมาคม ควรจะมีเรื่องของการช่วยเหลือยังไงได้บ้าง
อย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้ว่าเกษตรกรไทย อยู่ในประเทศไทย ถ้าเกิดอะไรกับเกษตรกรไทยเนี่ย รัฐบาลไทย กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตร กระทรวงการคลัง กระทรวงสาธารณสุข รวมทั้งแม่พ่อแม่ของเกษตรกรก็คือกรมประมง
อืม ครับ
ต้องออกมาจัดการปัญหานี้ให้ได้
อืมเรื่องของการจัดการตอนนี้พูดถึงอาจจะลำบากนิดนึงนะเรายังไม่มีรัฐบาลแต่คราวนี้เรื่องของ
ครับ แต่เรามีปลัดกระทรวง
เอ่อ ที่มาที่ไปก่อน <laughs> อ่ะเข้าใจพี่ที่มาที่ไปว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำซ้ำกันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกคือโอเคเรื่องของตัวตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นน่ะมันเกิดจากที่ว่าเขาทางนั้นเขาส่งเสริมการเลี้ยงในประเทศของเขาแล้วเขาเนี้ยสัญญาอะไรที่มึงบอกว่าเฮ้ยปีนี้น่าจะหนักอีกปีนึงตัวเลขของเราดูจากอะไรครับ
อ่าต้องเรียกจากอาหารปลา
จากเดิมเป็นยังไง
อ่าจากอาหารปลาที่ที่เข้าไปเนี่ยจากเดิมในอัตราปกติเนี่ยเขาใช้อัตราบริโภคอยู่ประมาณเดือนหนึ่งพันห้าร้อยตันอ่าแล้วก็เคยมีพีคสุดเมื่อตอนก่อนโควิดที่ที่เอาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยสองพันไม่เกินสองพันห้าร้อยตัน
ครับ
แต่ปีเนี้ยข้อมูลที่ได้รับทราบสามพันห้าร้อยตัน
ต่อเดือน
ต่อเดือน
เท่ากับว่าหนักกว่าช่วงโควิดอีกที่จะเข้ามาดัมบ้านเรา
หนักกว่าเยอะ
แค่บริษัทเดียว
หนักกว่าใช่อันนี้แค่บริษัทเดียว
แค่บริษัทเดียวด้วย
ใช่
ทั้งนั้นเขาส่งเสริมกันขนาดนั้นเลยเหรอฮะแล้วโหตตลาดเขาเขามีช่องทางมาเทบ้านเราหรือว่าเลี้ยงมาเพื่อเทบ้านเราอย่างเดียวหรือว่าเขายังไงฮะเนี่ย
เราน่าน่าจะเป็นประการหลังนี่แหละเลี้ยงมาเพื่อจะเทบ้านเรา
เขาเราเราคุยกับคนมาเลเซียนะ
อ่า
คือเขาเป้ามุ่งมาเนี่ยคือผลการผลผลิตทั้งหมดในประเทศเนี่ยเขาจะมาประเทศไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
กินในประเทศ ยี่สิบ และที่เหลือเป็นสิงคโปร์กับอินเดีย อินโดนีเซีย
อืม
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อธิบายโครงสร้างการกินปลาของมาเลเซียก่อนมาเลเซียเนี่ยเริ่มกินกันตั้งแต่ไซส์สี่ขีดห้าขีดหกขีด
ครับ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยอันนี้เรียกว่าปลาไซส์เล็ก
ปลาไซส์เล็ก
อ่าบ้านเราไม่มีความต้องการพอขึ้นมาเป็นเจ็ดแปดเก้า
ปลาจานบ้านเรา
ขีดถึงโลเนี่ยเป็นไซส์ที่เขาไม่ต้องการ
อืม
กลายเป็นว่าไซส์บ้านเขาไม่มีราคาก็ถีบข้ามมาฝั่งบ้านเรา
ก็เป็นไซส์ปลาจานบ้านเราพอดี
ซึ่งเป็นปลามีราคาอ่าเป็นปลาจานบ้านเรา
ที่เป็น ที่เป็นราคาที่แบบกำลังดีเลยเป็น
ใช่
ที่เป็นราคาดีของบ้านเรา
ราคา
ใช่เป็นราคาดีของบ้านเรานั่นแหละก็เลยมาทำให้ตลาดฝั่งบ้านเราเนี่ยที่เลี้ยงไซส์เจ็ดแปดเก้าอยู่เดิม
อืม
กลายเป็นราคาลดลงเพราะว่าเขาขายไม่ต้องการกำไรเพราะตัวกำไรก็ทำไปแล้ว
ครับ อืม
อ่าตัวนั้นคือระบายทิ้งอย่างเดียว
อ่าโอเคพอถึงตรงนี้อันนี้คือเรื่องของโครงสร้างที่มาที่ไปของมันแต่คราวนี้ผมจะถามอีกประเด็นหนึ่งว่าเอ๊ะถ้าบางคนมองว่าเอาบ้านเราก็เป็นคนส่งขายส่งลูกปลาไปให้เขาไม่ใช่เหรออ่ะตรงนี้มุมนี้เราเราเราจะสื่อสารยังไงว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทั้งหมดหรือว่ามันไม่ได้เป็นสาเหตุหลักตรงนี้เรื่องของที่ว่าลูกปลาโคกกระพงก็ที่ว่าก็มาจากบ้านก็ส่งจากบ้านเราไปสุดท้ายคือก็ย้อนกลับมาเทตลาดบ้านเรา
คือตรงนี้มันเป็นการประกอบอาชีพส่วนหนึ่งของเกษตรกรที่อนุบาลลูกปลากระพง
อ่า
แล้วก็ส่งออกลูกปลากระพงไปมาเลเซีย
อืม
ซึ่งเขาทำกันมาเนี่ย สามสี่สิบปี
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งไปประมาณสักสามล้านตัวห้าล้านตัว แต่พอปีหกหนึ่งเนี่ยเขาส่งเสริม พอเขาส่งเสริมปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนา เพราะราคาลูกปลาจากบ้านเราไปเนี่ยไปถึงเกษตรกรเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกบาทถึงสิบบาท
อันนี้ไซส์ปลาขนาด
สามนิ้ว
สามนิ้วก็คือ
สามนิ้วสี่นิ้วเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณหกถึงสิบบาท
ใช่ครับ แต่ถ้าเขาผลิตเองวันนี้ที่เรามีข้อมูลเนี่ยตัวละสี่บาท เพราะฉะนั้นเกษตรกรกลุ่มที่จะทำลูกปลา ส่งมาเลเซียเนี่ยยังขายได้เหมือนเดิมแต่ขายช่วงตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนเมษาเป็นช่วงที่หน้าฝนของของมาเลเซียเขา
ที่เขาทำลูกปลาไม่ได้
ที่เขาทำลูกปลาไม่ได้ ถาม ถามว่าคนเลี้ยงปลากระพงอย่างพวกเราเลี้ยงบ่อดินเนี่ยเกษตรกรเลี้ยงบ่อดินเนี่ย เราก็ไม่อยากให้ส่งไป
อืม
แต่นั้นมันเป็นอาชีพของเขาครับ
อาชีพเขาอ่า ตรงนี้มันกีดกันไม่ได้อยู่ละแต่ว่าที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่าช่วงแกปส่วนต่างของลูกปลาเนี่ยเราส่งไปแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองถูกไหมครับแค่ไม่
ใช่ครับ ใช่
ใช่
กี่ประมาณสามเดือน
ใช่เพราะว่า
ประมาณไม่เกินห้าเดือน
ไม่เกินห้าเดือนแต่ว่าคราวนี้พอเขามีลูกปลาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ชุดใหม่ที่ที่เข้าไปเนี่ยแกปส่วนต่างของราคาลูกปลาตรงนี้ทำให้เขามีกำไรเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตัวละตัวละเท่าไหร่สองบาทถึงสี่บาท
อืม
ที่เขาประหยัดต้นทุน
อืม
ที่จะซื้อปลาจากประเทศไทย
อืมเท่ากับว่าเขาถ้าเขาใช้เงื่อนไขการเลี้ยงแบบเดิมเนี่ยลูกปลาจากประเทศไทยอ่ะ แต่พอเขามีลูกปลาของเขาเองอ่ะเท่ากับว่าเขาก็เททิ้งปลาก็เขาก็ยังได้ได้กำไรอยู่นะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอันนี้ที่ผมเข้าใจ
ก็คือวันนี้วันนี้ประเทศไทยที่คน ฟาร์มที่ทำลูกปลาส่งมาเลเซียเนี่ยแทบไม่ได้ส่งแล้ว
อืม
นะครับ
อืม แล้วตรงนี้เนี่ยในมุมมองของสมาคมมองว่า ควร คือข้อเสนอแนะว่าควรจะทำจัดการกับเรื่องของปัญหานี้ยังไงบ้างระยะสั้นระยะกลางระยะยาวมีมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างอ่ะ
คือ มันจะแบ่งเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวยากแต่ว่าที่สำคัญคือรัฐ รัฐรัฐบาล
อืม
หรือกระทรวงหรือคนที่รับผิดชอบเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ย จะต้องเข้าลงเข้ามาดู
อ่ะ
นะครับ ต้องเข้ามาดูว่า ในเมื่อสินค้าตัวหนึ่งจากประเทศหนึ่งไหลไปอีกประเทศหนึ่งจนกระทั่งเกษตรกรในประเทศที่รับผลผลิตเนี่ยเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
ถึงคุณจะค้าเสรียังไงก็แล้วแต่จะภาษีอาเซียนเป็นศูนย์
อืม
คือเมื่อเมื่อเกิดความเดือดร้อนแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่า มันไม่มีในโลกไม่มีข้อตกลงไหนที่สินค้าตัวหนึ่งไหลประเทศหนึ่งแล้วเขาเดือดร้อนแล้วจะไม่มีอำนาจจัดการอะไรเลย
อืม
นะครับ
อืมปัญหาปัญหาเนี่ยที่มันส่งผลตัวเนี้ยผมมองว่าเอ้าแล้วอย่างนี้ อีกมุมหนึ่งแล้วกันว่าปลาที่เข้ามาเนี่ยราคาถูกกว่าปลาบ้านเรามากน้อยแค่ไหน อันนี้อันนี้เราสามารถคุยกันได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าถ้าเทียบกัน
โอ้ถูกเยอะ
ถูกเยอะ
ถ้าถ้าเป็นราคาณปัจจุบันเนี้ยถูกกว่าบ้านเรายี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโล
ต่อกิโล
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ายี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเราชี้เห็นว่าถ้าการขนส่งจากมาเลขึ้นมาภาคกลางเนี่ยสัดส่วนประมาณสักสิบบาท แล้วยังมีแก็บให้เล่นอีกสิบห้าบาท
สิบห้าถึงสิบบาทหรือสิบห้าบาท
อ่า หมายความว่าเขาสามารถจะมาดั้มราคาแข่งกับปลาในประเทศไทยเนี่ยถูกกว่าสิบถึงสิบห้าบาทได้เลย
อืม อืม
อันเนี้ยจะทำให้ปลาในพื้นที่ไปต่อยาก
หมายถึงว่าปลาที่เลี้ยงใน เลี้ยงโดยในประเทศของเราเนี่ย
อ่าใช่
ใช่ครับ
ไปต่อยาก
เพราะว่าอย่างที่บอกคือต้นทุน
อืม
อืม
ไฟฟ้าน้ำมัน แล้วก็เรื่องของอาหาร และสุดท้ายคือเรื่องค่าเงินริงกิตกับค่าเงินบาท
อืม
ตรงนี้เป็นปัจจัยเอื้อให้เขา ส่งสินค้าเข้ามาประเทศไทย
อืม ตรงนี้คนได้ประโยชน์จากการนำเข้าปลาเนี่ย คือเป็นกลุ่มไหน
คนที่เอาสินค้าจากมาเลเซีย
ผมพูดได้ไหมหรือว่าจะโดนเราจะโดนหมายหัวกันไหมฮะ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
อ่า
เดี๋ยวว่ากันเอาให้เสร็จวันนี้ไปก่อน
ทำประกันชีวิตผมด้วยนะ เห็นสมาคมผู้เลี้ยงปลาทะเลไทยทำประกันชีวิตคนลากปลาอย่าลืมทำประกันชีวิตผมด้วยนะ
ได้
แต่ประกันให้กรรมการด้วยนะ
อ่าโอเคถ้าพูดได้ก็โอเคครับ
โอเค ก็คือคนที่ได้ประโยชน์ตรงเนี้ยคือคนที่หยิบปลามาเลเซีย
อืม
ข้ามมาฝั่งไทย
อืม
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
เท่าที่ผมรู้ว่าไม่เกินห้าคน
อืม
เงินทั้งประเทศไทยที่คนเกษตรกรไทยขาดทุนปีหกสองเนี่ยขาดทุนไปพันสองร้อยล้านเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเงินพันสองร้อยล้านเนี่ยไปอยู่ที่ห้าไม่เกินห้าคนตรงเนี้ยผมให้ไม่เกินร้อยล้าน
อืม
แต่ร้อยล้านตรงนั้นที่เขาได้มันทำให้เกษตรกรไทยขาดทุนพันสองร้อยล้าน ปีนี้ก็เหมือนกัน ปีนี้ตั้งเป้าไว้เนี่ย ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้าน
ครับอืมรูปแบบในการที่ปลากระพงจะเข้ามาเนี่ยจากมาเลเขาจะมาไปมาในรูปแบบไหนครับเนี่ย
เขาคือขออนุญาต คือเวลาที่เขาจับปลาจากมาเลเซียเนี่ย เขาจะแพ็คใส่กล่องโฟม แพ็คใส่กล่องโฟมแล้วก็ใส่ถุงใส่ปลาใส่น้ำแข็งแล้วก็ลงเรือ แล้วก็มาขึ้นที่ด่านสตูล
อืม อืมตรงนี้มันก็จะส่งผลในเรื่องของตัวผลกระทบอื่นด้วยนอกจาก ตัวขยะด้วยอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อแน่นอนครับก็ลองคิดดีครับว่า ปลากระพงกล่องหนึ่งมีกี่กิโล ตัวปลา
เฉลี่ยประมาณสี่สิบโล
ตัวปลานะ
สี่สิบโลสี่สิบโลต่อ
นี่เข้า
ตัวปลาประมาณห้าสิบโล
กล่อง ห้าสิบโล
อ่าเข้ามาวันละกี่ตันครับเนี่ย
ถ้าเข้ามา ปีหนึ่งตัวเลขที่แล้วหมื่นตัน
หมื่นตัน
ก็มีกล่องโฟมประมาณสัก กองเท่าภูเขา
กองทัพภูเขาอ่ะเดี๋ยวนี้ถามนี้ก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปหาว่าใส่ความเขาแล้วปลาในประเทศเราต้องใช้กล่องโฟมไหม
ใช่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช้
บ้านเราใช้ถังพลาสติก
อืม รีไซเคิล
บ้านเราใช้ถังเก็บความเย็น
reuse อ่า
ใช้ซ้ำใช้ซ้ำได้
สามารถ reuse ใช้ซ้ำได้
อืม
ครับ
ครับตรงนี้เนี่ยในเรื่องของตัวเอ่อ พอเราพอมันเกิดปลาที่มันราคาถูกเข้ามาเนี่ยเท่ากับว่าเขาสามารถ dump ราคาขายปลาในประเทศได้แล้วคราวนี้ เรื่องของความแตกต่าง คุณภาพแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างไหมเอาปลาในประเทศก่อน
อ่ะ
ปลาในประเทศไทยเรามีกรมประมง
อืม
กรมประมงไทยเข้มแข็งมาก
ครับในการควบคุม
ใช่ครับ
อืม
ทั้ง จี เอ พี ทั้งพัฒนาจะเป็นปกส
อืม
การควบคุมเรื่องของการใช้ยา
ครับ
ควบคุมเรื่องของการใช้สารเคมีที่จะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค แล้วเรายังมีกองที่คอยตรวจสอบ ปลาที่วางอยู่ตลาดใหญ่ๆตามห้าง
อืม
คือมีการดึงมาตรวจสอบเรื่องของสารฟอร์มาลีนเรื่องของสารมาลาไคต์
ครับ อืม
นี่คือความเข้มแข็งของหน่วยงานที่ควบคุมเกษตรกรไทย
อ่า
ควบคุมผลผลิต
ควบคุมขั้นตอนการผลิต
ใช่ครับทั้งควบคุมขั้นตอนขั้นตอนการผลิตทั้งควบคุมเรื่องของผลผลิตที่วางอยู่ตามห้างตามอะไรทั้งหมด
อืม
นี่คือ คือคือเจ้าหน้าที่ของประเทศไทย
อืมแล้วเราใช้อ่ามาตรฐานในการควบคุมเนี่ย เกณฑ์เดียวกับปลานำเข้าหรือเปล่า
อันนี้อันนี้อยากจะถาม
ต้องไปถาม
อ่าอ่าผมผมอยากรู้ก็เลยถาม
อันนี้อยากจะถามเลย
ต้องไปถาม
ผมก็เลยถามว่าถ้าถ้าอย่างนั้นปลานำเข้าเนี่ยเราใช้เกณฑ์มาตรฐานเดียวกันในการในการควบคุมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันจะได้แฟร์กับทางอ่าแฟร์กับทางผู้เลี้ยงในประเทศด้วยแล้วก็อะไรพวกนี้ด้วยอย่างน้อยก็แฟร์กับคนกินด้วยเพราะว่าอย่างน้อยคุณต่อให้เป็นปลานำเข้าหรือว่าปลาในประเทศถ้าคุณคุมมาตรฐานเดียวกันโอเคคนกินก็ปลอดภัยถูกไหมแต่ถ้ามันไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องของตัว
ใช่
food safety ของคนกินมันจะเลือกได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วขั้นตอนการตรวจสอบเนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่าย สินค้าจากต่างประเทศเวลาที่เข้ามา ใส่ตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาเนี่ย เราจะมีการตรวจสอบก่อน
อืม
พอผ่านเรื่องของยาของสารเคมี ถึง จะให้เข้ามาขายให้คนไทยกิน แต่ปลากระพงที่นำเข้าจากมาเลเซียเข้าด่านสตูลเนี่ย เก็บตัวอย่าง แล้วปล่อยให้เข้ามาก่อน
อืม
ซึ่งตรงนี้ผิดหลัก
ครับ
ผิดหลักที่เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องเข้าไปดู
อันนี้เกิดขึ้นจริงเป็นโปรโตคอลอันนี้คือเรื่องจริงนะ
เอ่อ
อ่าว่า
ผมผมมั่นใจว่ากรมประมงอ่ะ
อ่า
ต้องออกมาพูดเจ้าหน้าที่ด่านที่สตูลอ่ะ
อ่า
ให้ผมบอกว่าจริงไหมที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้
อ่า
แต่ถ้าวันนี้หลังจากที่รายการนี้ออกไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง ฝากท่านอธิบดี
อ่า
ออกมาพูด
อ่าแต่ว่าทางทั้งพี่เคหรือนายกยืนยันว่าอ่ารูปแบบในการไปของมันเนี่ยก็คือตัวอย่างตรวจมาสุ่มขึ้นมาตรวจแต่ว่าของอ่ะไปอยู่ผ่านยังยังไม่รู้ผลเลยก็เข้าไปเข้ามาแล้ว
เมื่อกี้คุณพูดว่าสุ่มขึ้นมาตรวจ
อ่า
แต่วันนั้นน่ะที่เราเจอเนี่ยมีกล่องเฉพาะ เอาไว้ให้กรมประมงตรวจ
อืม
แต่ของที่อยู่ทั้งหมดไม่ต้องไม่ต้องไปเปิด ผมมีกล่องตัวอย่างเอาไว้ให้ตรวจแล้ว
อืม
อำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ด่าน
อืม
คุณไม่ต้องไปตรวจคุณไม่ต้องไปสุ่ม อันนี้คือเหตุการณ์ที่ผ่านมา
อืม
แล้วพอหลังจากที่เราจี้เข้าไปเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เลยเก็บสุ่มตัวอย่าง
อืม
นะครับ
อ๋อก็คือตอนนั้นก็คือมี
ปีหกสอง
ก็คือถ้าจะตรวจมาตรวจตรงนี้เลย
อ๋อไม่
อืม
กล่องนี้เลย
ต้องมาตรวจเขาเก็บไว้ให้เลยคุณเอาไปเลยกล่องนึง
เขากันกันตัวอย่างมาให้เลย
อ่าโอเค
อืมเตรียมเตรียมตัวอย่างมาให้
คุณไม่ต้องไปเปิดสุ่มตัวอย่างทั้งหมดเลย
โอ้ก็ดีนะ
สบายไหม
<laughs> สบายนะ
แต่อย่าลืมนะว่า ผลตรวจยาสารเคมีเนี่ยเก็บแล้วเนี่ย เขาไม่ได้พักปลาไว้ก่อนนะ
อืม
เอาเข้ามาขายก่อน
เท่ากับว่าคุณภาพก็แทบไม่ต่างถูกไหมหมายถึงว่าอันนี้ผมพูดถึงในเรื่องของตัวความเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพความสดหรือเปล่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนกับปลาไทย
ปลามาเลเซียเนี่ยเขาจะจับจากวันที่จับแล้วมาถึงประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยอ่ะสองวันกับหนึ่งคืนก็คือประมาณสามสิบหกชั่วโมง
อืม
ถึงจะหลุดด่านเข้ามา
อืม
แล้วเวลาใส่กล่องโฟมเล็กๆเนี่ยถามว่าเวลากล่องโฟมมันเป็นการมันเป็นกล่องโฟมที่ใช้ครั้งเดียว
เท่ากับ ครับ
เรื่องความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึง เป็นขยะแน่นอน
อืม
มีทั้งแตกมีทั้งเสียหาย เรื่องของน้ำแข็งที่เรา
อ่าใช้
ลดอุณหภูมิตัวปลาอยู่เนี่ยมันก็มีการละลายออกไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความสดตรงเนี้ย ผมคิดว่าปลาไทยเรามีคุณภาพเหนือกว่า
อืมแต่ผู้บริโภคปลายทางแยกไปออก
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่บริโภคผู้บริโภคปลายทางมันอยู่ที่คนที่ค้าปลา
อืม
เอาปลาจากต่างประเทศเนี่ย มาขายคู่กับปลาไทย
อืม
นะครับ
ประเด็นที่ทั้งอยากที่ทั้งกรรมการแล้วก็นายกสมาคมเนี่ยอยากจะฝาก ในส่วนของประเด็นการนำเข้าปลากระพงจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยมีอยากจะฝากอะไรกับทางภาครัฐให้ดำเนินการ ช่วยเหลือหรือว่าเขาเรียกว่าเข้มงวดให้มันมากขึ้นตรงนี้ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวผมขอก่อน
อ่าครับ
อ่าอยากอยากจะฝากทางภาครัฐ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาที่เราจะส่งออกสินค้าออกต่างประเทศเนาะเราจะต้องมีใบรับรอง มีใบ health cert มีใบตรวจคุณภาพสินค้า ตรวจสารปนเปื้อนทุกอย่างเลย แต่ว่าสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ย ผมยังไม่เห็นว่าเขาจะต้องตรวจอะไรเลย แล้ว ประมงของเราเองเนี่ยได้ทำการตรวจคัดกรองสินค้า หรือว่าตรวจคัดกรองมาตรฐานสินค้านี้หรือไม่เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันเข้ามาแล้วถึงผู้บริโภคในประเทศ
อืม
นั่นคือคนไทยกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้
อืม
อ่าซึ่ง ทุกวันนี้ประมงให้คนไทยทำ จี เอ พี ทำ จี เอ พี มกส ทำมาตรฐานในการเลี้ยงเพื่อจะให้สินค้าของบ้านเราเองเนี่ยมีคุณภาพ แต่สินค้าที่นำเข้ามาคุณภาพยังไงก็ไม่รู้ อันเนี้ยขอฝากไว้
ก็คือในเรื่องของอยากจะให้มาตรฐานในการควบคุมสินค้า โดยเฉพาะเรื่องของพวกนี้ปลาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มีความเข้มงวดเท่ากับการ
ครับ
การส่งออก
ใช่อย่างน้อย
ที่เราพยายามที่จะยกระดับ
อย่างน้อยบ้านเราที่มันมันเป็นต้นทุนแฝงในการผลิตเนี่ย
ครับ
ซึ่งเรามองไม่เห็นเนี่ย เราต้องทำคุณภาพพวกเนี้ย เราต้องลงทุนนะตามฟาร์มตามอะไรพวกเนี้ย
อืม
ลงทุนมันเป็นมันเป็นต้นทุนที่แฝงแล้วเรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้น ประมงเป็นคนกำหนดให้เราทำแต่ประมงปล่อยให้สินค้าที่ไร้คุณภาพเข้ามาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เพราะกลายเป็นว่าต้นทุนบ้านเรามันแพงแพงกว่าเขาโดยใช่เหตุ
อืม อาจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปว่าเขาพี่ธร <laughs> อาจจะเขาอาจจะไม่ได้ปล่อยคืออาจคือหลังจากที่เราคุยกันอาจจะแบบอาจจะอาจจะไม่ปล่อยแล้วก็ได้อะไรเงี้ยก็คืออ่ะ
ดีดีถ้าไม่ปล่อยดี
ก็คือแบบว่าใช้ใช้ในเรื่องของตัวมาตรฐานที่มันถูกต้อง
ใช่ครับ
แล้วก็เข้มงวดเท่ากันเท่าเทียมกันอย่าทำ
อ่า เท่าเทียมกันถูกต้อง
อย่าใช้ shortcut หรือทางลัดหรือว่าระบบเส้นสายอะไรต่างๆให้หยุดซะ
ครับ ครับ
นะครับอ่ะมาท่านนายกสมาคมว่าไงครับ
ไม่ฝาก
อ่าไม่ฝาก
แต่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐต้องทำ
โยนเลย อ่า
นะครับทำตามหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
นะครับกรมประมงเนี่ยในเมื่อรู้ว่าเกษตรกรที่อยู่ภายใต้ กฎระเบียบที่กรมประมงกำหนดขึ้นมาเนี่ย ทำตามกฎระเบียบของประเทศไทย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นปลากระพงที่เอาเข้ามาเนี่ย ถ้าคิดจะเข้ามาขายสินค้าในบ้านเราซึ่งเป็นสินค้าต้องยกระดับเป็นสินค้าอ่อนไหวแล้ว
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องกลับไปดูว่าปลาที่เราเข้ามาเนี่ย มันดำเนินการขั้นตอนการเพาะเลี้ยงการตรวจสอบเหมือนกับเกษตรกรบ้านบ้านเราไหม
อืม
นะครับ
เพราะมันส่งผลต่อเรื่องของตัวอาชีพเกษตรกรในประเทศเรา
ใช่ครับประเทศไทยเนี่ยมีเกษตรกรเพาะเลี้ยงปลากระพงเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย มีตัวเลขรวบรวมอยู่ประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย รายนะครับ ปีนั้นเนี่ยเกษตรกรบ้านเราเนี่ย ขาดทุนไปช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาเนี่ยมีปลาอยู่ในระบบประมาณตัวเลขกลมๆประมาณสัก หกหมื่น ตัน ขาดทุนทุกกิโล
อืม
กิโลละยี่สิบบาท
โอ้โห
หนึ่งพันสองร้อย ล้าน
ครับ
ที่เกษตรกรขาดทุนไปจากเงื่อนไขการค้าตรงนี้เท่านั้นเอง
อืม
นะครับ กระทรวงพาณิชย์ มีกรมค้าภายใน มีกรมเจรจาระหว่างประเทศ
ครับ
ทำงานครับ
อ่า
นะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยธุรกิจตรงเนี้ยแทนที่จะขาดทุนไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านฟรีๆเนี่ย ก็จะได้ไปขาดทุนจะได้ไม่ต้องไปเอาเงินกรมค้าภายในมา มาช่วยเกษตรกร
อืม
ซึ่งเราไม่อยากได้เงินช่วยจากรัฐในเรื่องแบบนี้
อืม เราต้องการพึ่งพาจากอาชีพของเราเองมากกว่า
ใช่ครับ กระทรวงสาธารณสุขวันนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขมีคณะกรรมการเชื้อดื้อยา นะครับ ควบคุมเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเฉพาะสัตว์น้ำนะอย่างดีอย่างแข็งแรง แล้วเรารู้ไหมว่าปลาที่มาจากมาเลเซียเนี่ย ซึ่งมีการตรวจแบบหลวมๆ เก็บตัวอย่างตรวจยังผลยังไม่ทันออกปลาเข้ามาบ้านเราแล้ว
อืม
นะครับ แล้วจะเชื่ออะไรอย่างไร
อ่า
ว่าไอ้ปลาที่เก็บไปเนี่ยแล้วมีการเก็บตัวอย่างไหม ถ้างบไม่มีกรมประมงไม่ต้องจ่ายให้คนนำเข้าจ่ายสิ
อืม
คุณจะต้องสำแดงออกมาสิ คุณต้องรอผลผ่านแล้วค่อยเข้าไม่ใช่ว่าพอผ่านมาถึงหน้าด่านสตูล ปลาเนี่ย เก็บตัวอย่างนิดเดียว สุ่มสุ่มตรวจสุ่มเก็บแล้วก็เข้า เอ่อเรื่องของการตรวจแต่ปลาเนี่ยเข้ามาขายคนไทยหมดแล้ว
เข้ามาแล้ว อืม
กว่าผลจะออกเนี่ย ปลาเนี่ยแทบจะกลับไปเกิดใหม่แล้ว
โดน
นะครับ
เป็นซากไปแล้วเป็นโดนกินเป็น
กินไปหมดแล้วโดนกินไปหมดแล้ว
มันกินวิญญาณเนี่ยกลับไปกลับไปเกิดเป็นปลากระพงใหม่แล้ว
ซากไปแล้ว ครับ
นะครับ
อ่าโอเค
แล้วก็กระทรวงการคลังที่ควบคุมเรื่องของศุลกากร ต้องกลับไปดูว่าเพราะเราเห็นในใบที่สำแดงราคาปลากระพงเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริง
ครับ
นะครับ ตรงนี้กระทรวงการคลังต้องไปดู
ครับ
นะครับ
เท่ากับว่าเรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่นะไม่ว่าไม่ใช่แค่กรมประมงอย่างเดียวนะกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังนะครับแล้วก็เรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ครับ ใช่ครับ กระทรวงพาณิชย์ใช่ครับ
เรื่องของการบูรณาการการแก้ไขปัญหาตรงนี้เราได้มีการยื่นหนังสือหรือว่าทำอะไรไปยังไงบ้างครับในในฐานะในนามนายกไอ้นายนายกไอ้สมาคม
คือ เบื้องต้นเรายื่นไปกับหน่วยงานที่เราเกี่ยวข้องมากที่สุด
ครับ
ก็คือกระทรวงเกษตรทางท่านปลัดกระทรวงได้รับหนังสือและ
ครับ
กำลังรอนัดจากท่านอยู่นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ยคิดว่าจะไปยื่นที่กระทรวงพาณิชย์
ครับ
แล้วก็กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็กระทรวงการคลัง
อืม
นะครับ
ครับผมนี่ก็คือสิ่งที่เราพยายามดำเนินการเพื่อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาของเรานะครับอย่างแล้วก็พี่ธรบอกก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขันขันน็อตให้แน่นในเรื่องของตัวระบบการตรวจสอบเนาะ
ใช่ครับ
นะโอเค
ใช่ขันขันในประเทศต้องขันต่างประเทศด้วย
<laughs> โอเคครับก็อันนี้ก็คือเป็นแนวทางคร่าวๆที่ทางที่ปัญหาที่มันกำลังที่มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับวงการปลากระพงไทยแล้วก็ตอนนี้คือนายกสมาคมแล้วก็สมาคมผู้เลี้ยงปลาทะเลไทยก็ให้ข้อมูลกับเรานะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรด้วยนะครับมีอะไรจะฝากไหมครับอีกนิดนึงช่วยกันกินปลากระพงหน่อยหรือว่ายังไงหรือว่าไม่ต้องช่วยกันก็กินก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปลาปลามาเลหรือว่าปลาของไทย
ใช่ อยากอยากที่เมื่อกี้น้องอุ้ยบอกว่าให้ฝากก็ยังไม่อยากไม่อยากใช้คำว่าฝาก
อ่า
ฝากเนี่ยมันดูด้อยค่า
อ่าเหมือนเราไปขอร้องเขานะ
นะครับ ใช่ครับ <laughs> ผมคิดว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ในเมื่อ
แบบไม่ใช่พี่เคอันนั้นน่ะเขาต้องทำอยู่แล้ว must do แต่คราวเนี้ยอ่าคนคนไทยบอกว่าเออช่วยกินปลากระพงไทยหน่อยได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอเขาจะ
เพราะคนไทยกินปลากระพงอยู่แล้วกินกระพงไทยอยู่แล้ว
อ่าโอเค ไม่ง้อด้วย
วันนี้ <laughs> วันนี้นะถ้าเจ้าหน้าที่รัฐที่บริหารประเทศเนี่ยในเมื่อการค้าบ้านเราระหว่างไทยกับไทยกับมาเลเซียเนี่ย เราอะถึงจะได้ดุล ทางมาเลเซียสิบเท่า
อืม
แต่อย่าลืมนะครับสินค้าที่เขาส่งมาเนี่ยสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยคือสินค้าที่มาเลเซียสั่ง
อืม
เขาต้องการใช้
อืม
แล้วก็เอาไปทำประโยชน์ให้กับบ้านเขา แต่สินค้าโดยเฉพาะตัวปลากระพงขาวที่เขาส่งกลับมาเนี่ยคือเพื่อมาหักล้างและทำลายเกษตรกรไทย
อืม
นะครับ ถ้ากรมการค้าภายในหรือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจัดการอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็เข้าอีหรอบเดิมอะ
อืม
เมื่อปีหกสองก็ต้องเสียเงินให้กับเกษตรกรไทยประมาณร้อยสองร้อยล้าน นะครับสู้เอาเงินตรงนี้ไปพัฒนาประเทศดีกว่า
ก็คือ อืม
แค่เราไปเจรจาการค้าตรงนี้ให้มันเหมาะสม ควบคุมปริมาณนำเข้าให้มันพอดี มาเลเซียไม่เดือดร้อนถ้าคุณจะเดือดร้อนเพราะคุณเลี้ยง oversupply อย่างรุนแรงอันนั้นเป็นเรื่องของคุณแต่คุณจะเอาสินค้าแบบเนี้ยตัวเนี้ยเข้ามาทำลายประเทศเกษตรกรไทยเนี่ย
อืม เข้ามา
มันไม่สมควร
อืม
ผมว่ารัฐต้องไปเจรจากับเขา
อ่าหาทางออกร่วมกันในเรื่อง
นะครับ เราไม่ได้ห้ามการนำเข้าแต่สินค้าจำนวนที่เข้ามาเนี่ย
อ่าเข้าใจ
ไม่ต้องมามันไม่ต้องมาทำร้าย
อืมก็คือผ่านก็คือต้องมีมาตรฐานในการควบคุมที่เข้มข้นเทียบเท่ากับการส่งออกของเราแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องของการที่เข้ามาดัมตลาดด้วยสินค้าอ่อนไหวตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ทางเราต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้น
ใช่ครับ
ครับตรงนี้คิดว่าน่าจะช่วยบรรเทาปัญหาหรือว่าดีไม่ดีอาจจะแก้ปัญหาอย่างบูรณาการได้เลยนะ
ก็เบื้องต้นถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับควบคุมปริมาณก่อน
ครับ
ขอร้องเขาก็ได้ นะครับ
ถ้าเป็นไปได้
ก็ คนเจ้าหน้าที่ที่เจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีกรมที่เกี่ยวกับการค้าต่างประเทศเราผมว่าเยอะนะ
ครับ
แล้วผมคิดว่าต้องมีสักหน่วยสักสักกองหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่เป็นหน้าที่โดยตรง
ครับ
สุดท้ายไม่งั้น กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องเสียเงินให้กับเกษตรกรปลากระพงอีก
อืม
ซึ่งมันเป็นภาระของประเทศชาตินะครับ
ครับได้ครับผมก็วันนี้นะครับในส่วนของตัวหายนะที่กำลังเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมปลากระพงไทยอีกรอบหนึ่งสี่ปีนะครับเวียนมาเป็นอีเวนต์โอลิมปิกเลยนะพี่
ครับ
หวังว่าคงจะอีกสี่ปีเราคงจะไม่ต้องพูดถึงหรือปีหน้าเราคงจะไม่มานั่งคุยกันเรื่องนี้แล้วนะฮะ
เออ
ก็
เพิ่มเลยไหม
อ่ะได้ครับเชิญ
ผมว่ามีโอกาสที่จะไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะเกษตรกรไทย
อ่ะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่เอาดิฮะ <laughs> คือมันจะส่งผลต่อทั้ง
<laughs>
supply chain ด้วย
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น คนทำปลาพ่อแม่พันธุ์คนอนุบาลลูกปลา
ใช่ครับ
เกษตรกรบริษัทอาหารรวมถึง
ใช่ครับ
processor ด้วยนะครับก็ถือว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยในการที่รักษาผลประโยชน์ให้กับคนไทยเรา
ครับ
นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สมาคมผู้เลี้ยงปลาทะเลไทยทั้งสองท่านมากสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็หวังว่าปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขปัญหาโดยเร็วนะครับขอบคุณพี่เคกับพี่ทอนมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ